สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มา คุณยายจะพามาปลูกต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมนะคะพญาช้างเผือกนะคะพญาช้างเผือกนะคะ คุณยายปลูกไว้ประมาณ 20 ปีแล้วนะ เดี๋ยวคุณยายจะพาชมนะคะ ไปชมได้เลย โอเคค่ะ อันนี้เป็นดงมันเลยนะ นี่เป็นดงพญาช้างเผือก นี่เป็นดงพญาช้างเผือก อันนี้คุณยายปลูกมา20 ปีแล้วนะ20 กว่าปีแล้วล่ะเนี่ยมันก็ไป เละละไปตามข้างบ้านเต็มไปหมดเลยนะ ลักษณะของมันนะ คุณยายจะบอกว่า อันนี้เป็นใบแก่แล้วนะ อันนี้เป็นใบแก่ ใบแก่นะจะเป็นแบบนี้นะอันนี้ใบกำลังสวย อันนี้ใบกำลังสวย นี่ค่ะพญาช้างเผือกนี่ใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นด่าง ด่างเล็กน้อย ไม่ด่างเยอะนะคะ ไม่ด่างเยอะนะคะ ไม่ด่างเยอะ ถ้าลักษณะแบบนี้นะ ถ้าลักษณะแบบนี้ถ้ามันเป็นด่างเยอะนะ เป็นด่างเยอะ เป็นด่างเยอะก็คือจะเป็นสาวน้อยป่าแป้งนะ เป็นสาวน้อยป่าแป้งนะคะ คือ พญาช้างเผือกนี่เขาจะมีลำต้นนะดูลำต้นเลยนะคะ ลำต้นเขาจะขาวสวยนะ นี่คะใบเขียวนะ ใบเขียว แล้วก็จะมีลำต้นที่สวยนะคะ ก็คือก้านใบนะ ก้านใบจะเป็นสีขาวนะ ก้านใบเขาจะสวยมากเลยนะ เป็นสีขาวนะคะ ขาวเลยนะคะ ขาว นะคะ อันนี้ถ้าเลี้ยง ดัดให้เขาตรงๆนะ อันนี้จะสูงประมาณ2 เมตรแล้วนะคะ ต้นนี้สูงประมาณ2 เมตรนะคะ อันนี้คุณยายปล่อยเขานะ ปล่อยให้เขา นอนอยู่ ปล่อยให้เขานอนอยู่ตามริมคลองนะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ลำต้นเขาก็จะเป็นสีเขียวนะ อันนี้เป็นลำต้นนะคะลำต้นสีเขียวเป็นป้องๆนะ เป็นป้องๆนะคะ ป้องๆอันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ดอกเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ ดอกจะเป็นสีขาว คุณยายไม่มีดอกให้ดูนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นอันนี้นะ อันนี้เป็นก้านใบนะ ก้านใบสีขาวนะคะ ขาวขาวล้วนเลย ขาวสะอาดเลยนะคะ ขาวสะอาดเลย นะคะ โอเค ไป เดี๋ยวคุณยายจะพาไป ปลูกนะคะ พาไปปลูกนะ อันนี้เป็นต้นมาแล้วนะ นี่คุณยายให้ดูนะคะ อันนี้เป็นพญาช้างเผือกนะคะ พญาช้างเผือกนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นะ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะ ใบเป็นแบบนี้ นะคะ นะคะ อันนี้ คุณยายปลูกไว้20 ปีแล้วนะ ต้นนี้ยี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรเดีย เขาเรียกว่าสวนเนี้ย20 ปีแล้วคุณยายปลูกไว้นะ มันก็เยอะแยะมากมายนะ มีเยอะแยะมากมาย เขาก็ปล่อยเข้าไป คุณยายก็ถางนะ ถางออก ถางออก ถางออกแล้วก็เขาก็เกิดมาใหม่อีกนะคะ เกิดมาใหม่อีกนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณยายจะพาไปปลูกนะ คุณยายจะพาไปปลูกนะคะ สักครู่หนึ่ง โอเค ไป คุณยายจะพาไปปลูกนะคะ พาไปปลูก โอเคค่ะ เจ้าพญาช้างเผือกนี้นะคุณยายจะเล่าให้ฟังว่า คุณยายปลูก พญาช้างเผือกนี้นะคุณยายปลูกไว้20 ปีแล้วคู่กับ เสน่ห์จันขาวจันขาวจันแดงจันดำอะไรเนี่ยคุณยายปลูกไว้นะแต่ว่าตายหมดคือเสน่ห์จันขาวเนี่ยไม่อยู่ตาย คุณยายมาปลูกกี่ทีกี่ทีก็ตายนะไม่มีวาสนาจะได้ปลูกเขานะเสน่ห์จันขาว พอเขาสวยนะสวยแล้วก็ออกดอกพอออกดอกเสร็จเขาก็ตาย ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงเขายังไงก็ เลี้ยงเหมือนกันนะแต่ว่าทำไมเขาอยู่กับเราไม่ได้นะ นะคะอันนี้นะคุณยายจะเล่าให้ฟังนะอันนี้เป็นพญาช้างเผือกนะคะพญาช้างเผือกนะคะ โอเคคุณยายจะปลูกนะ ก็ไม่ยากนะเนี่ยไม่ยากเลยค่ะตัดมา ประมาณนี้นะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอา เขาเรียกว่าอะไรอะปูนนะปูนแดงอะปูนแดงปูนที่กินกับหมากกันนะคะ ทาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีนะคะ กันเชื้อรากันเน่านะแล้วก็ปลูกลงไปกับกระดินธรรมดานะเป็นดินร่วนนะคะเป็นดินร่วนธรรมดา เป็นดินร่วนธรรมดา นี่นะ ไม่มีอะไรค่ะวิธีการปลูกก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ คุณยายจะบอกว่าใส่ไว้แค่ นะคะ ใส่ไว้แค่นี้นะใส่ไว้แค่นี้นะคะแต่ว่าประมาณสัก6 เดือนนะเขาก็จะเกิดหน่อใหม่ 2-3 หน่อเลยนะคะคือเขาจะแบบว่าถ้าดินร่วนนะเขาจะแบบว่าเกิดต้นไวมากเลยนะคะเกิดต้นไวมากเดี๋ยวคุณยายจะให้ดูอีกอันนึง นี่ค่ะคุณยายจะให้ดู เดี๋ยวนะคะคุณยายพาดูนี่นะคะ นี่ต้นเขานะคะลำต้นเขา ก็ลำต้นเขานะเขาก็จะเลื้อย นะคะเลื้อย เพราะถ้าตรงเนี่ยสูง2 เมตรกว่านะ2 เมตรกว่านะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะเลื้อย ไปตามดินเลยอ่ะอันนี้เลื้อยไปตามดิน ตามคือ รากเขาก็จะเกิดตามนี้นะคะตามนี้ตามนี้ ตามนี้ทั่วๆไป ถ้าไปเจอดินร่วนนะคะเขาก็จะงอกเลยค่ะงอกต้นใหม่ขึ้นมานะ วิธีการปลูกนะเราจะปลูกได้2 อย่างนะ2 อย่างคือปลูกแบบที่คุณยายพูดเมื่อกี้นะปลูกแบบนี้นะปลูกแบบใช้ ยอดเขาปลูกเลยตัดยอดมาปลูกเลยนะคะ แต่ว่ากะเอานะกะเอา สมมติว่าประมาณนี้ ประมาณนี้ สมมุตินะอันนี้เราปลูกกันนะทาปูนแดงนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะแล้วค่อยเอาลงมาไปปลูกนะ อันนี้คุณยายปลูกให้ดูเฉยๆนะ แต่คุณยายสาธิตให้ดูเฉยๆว่าวิธีการปลูกพญาช้างเผือกก็เหมือนต้นไม้ทั่วๆไปไม่ยากนะไม่ยากนะคะไม่ต้องไปตอนไปอะไรเลยปลูกง่ายๆนะคะ ต่อไปคุณยายก็จะบอกว่า นี่นะ นี่ใบมันนะคะใบช้างเผือก ใบช้างเผือกนะคะ นะคะอันนี้เป็นไม้เป็นไม้มงคลนะเป็นไม้มงคลซึ่ง สมัยก่อนเนี่ยคนนิยมมากเลยนะอันนี้เป็นของโบราณจริงๆเลยนะเป็นของโบราณนะคะคุณยายปลูกมา20กว่าปีแล้วค่ะ20กว่าปีแล้วนะคะก็ปล่อยเขาไม่ได้ดูแลรักษาเขานะคะแต่วันนี้คุณยายจะมาสาธิตให้ดูเฉยๆว่า พญาช้างเผือกหน้าตาเป็นยังไงนะคะเป็นแบบนี้นะ ที่คุณยายเชื่อใจได้เพราะว่าปลูกกับมือนะเมื่อ20กว่าปีก่อนนู้นนะคะนี่นะคะ ปลูกคู่กับพวกเสน่ห์จันทร์ขาวอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า มันเป็นไม้มงคลซึ่งคนหาปลูกกันมากเลยนะสมัยก่อนนะหาปลูกกันมากเลยแต่ว่าก็ ปลูกไว้นะทุกอย่างที่อันไหนที่โบราณเขาถือว่าดีหรือว่าคนนั้นมาบอกว่าต้นนี้ดีต้นนี้อะไรดีเนี่ยคุณยายก็จะหามาปลูกไว้นะคะ วิธีต่อไปนะวิธีต่อไป มันเป็นไม้มงคลนะปลูกไว้นะคะปลูกไว้ แล้วก็สมัยก่อนเขาก็จะเอาไปทำเครื่องรางของขลังด้วยนะ เครื่องรางของขลังสมัยโบราณนะโบราณแต่ไม่ทราบสมัยนี้ก็จะนิยมอะไรแบบไหนกันหรือเปล่าเนาะ เนี่ยก็ตัดแบบนี้นะคะตัดแบบนี้ ตัดตรงๆก็ได้ค่ะตัดตรงๆ นี่นะคะวิธีขยายพันธุ์ต้นมันนะไอ้ต้นคือเรียกว่าอะไรลำต้นอันนี้เป็นลำต้นมันนะคะลำต้นมันนะคะ ถ้าลำต้นมันสมบูรณ์จริงๆอ่ะใหญ่มากนะต้นใหญ่มากเท่ากับเศรษฐีวินสันเลยนะคะลำต้นเขาจะใหญ่มากเลยแต่ว่าอันนี้คุณยาย ปล่อยไม่ได้ดูแลรักษาเขานะคะก็จะเลี่ยไปตามดินนะคะอันนี้เขาจะมีรากนะอันนี้มีรากนะคะ เห็นไหมคะมันจะมีรากนะแล้วก็เอาวางไปกับดินเลย วางไปกับดินธรรมดาเลยค่ะดินแต่ว่าให้เป็นดินร่วนนะคะให้เป็นดินร่วนนะแล้วก็เอาดินกบนิดๆเอาดินกบนิดๆนะ แล้วก็รดน้ำบ้างอย่าให้แฉะเกินไปนะเขาก็อันนี้นะเขาก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมานะคะเกิดต้นใหม่ขึ้นมา ถ้าเรายิ่งตัดสั้นนะยิ่งตัดสั้นก็ได้จำนวนเยอะนะคะอยู่ที่เรานะ แล้วถ้าเราตัดเป็นข้อเล็กเนี้ยข้อเล็กนี่มันก็จะเกิดทุกต้นเลยนะเกิดทุกข้อเลยนะคะเกิดทุกข้อเลยปลูกง่ายง่ายมากค่ะง่ายมากนะคะเป็นไม้มงคลซึ่ง คุณยายเลี้ยงมาคู่กับเสน่ห์จันทร์ขาวเลยนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจะถือมากเลยว่าพญาช้างเผือกคือเป็นไม้ เหมือนกับเป็นไม้มงคลชนิดอันดับหนึ่งของที่เราจะเอามาประดับบูชาบ้านเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้คุณยายก็มาสาธิตวิธีการดูใบของพญาช้างเผือกนะคะว่าหน้าตาใบมันเป็นยังไงนะคะเป็นยังไงนะคะแล้วก็วิธีการปลูกนะปลูกได้2ชนิดนะคะเราจะตัดลำต้นมาเราจะตัดยอดมาทำเลยมาปลูกเลยก็ได้นะหรือเราจะตัดเป็นข้อของลำต้นมันนะคะมาเพาะไว้มันก็จะเกิดต้นใหม่ได้นะคะโอเคค่ะวันนี้คุณยายก็พาชมแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะขอบคุณมากที่ติดตามคุณยายนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ